Checklist ประจำใจที่ใครๆก็อยากมี พื้นสะอาดเงางาม บ้านมีกลิ่นหอม อีซี่เดย์ ขอเสนอ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น อีซี่เดย์ for Clean กลิ่น Pink Floral และกลิ่นตะไคร้ ความมหัศจรรย์ครั้งใหม่ล่าสุด ที่จะมาเปลี่ยนแปลงพื้นบ้านของคุณให้ สัมผัสสบายเท้า แห้งเร็ว ไม่เหนียวเท้า ช่วยดักจับฝุ่นและคราบสกปรก กลิ่นหอมสดชื่น ให้ความเงาทุกพื้นผิว พร้อมสองกลิ่นหอมโดนใจ กลิ่นตะไคร้ กลิ่นหอมให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และกลิ่น Pink Floral กลิ่นดอกไม้ หอมสดชื่น พร้อมรับมือจัดการทำความสะอาดได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหา พื้นไม่สะอาด พื้นแห้งช้า ไม่วิ้งวับ พื้นไม่เงา ทิ้งคราบเหนียวติดเท้า เราช่วยคุณได้ด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น อีซี่เดย์ for Clean กลิ่น Pink Floral และกลิ่นตะไคร้ ขนาด 1,000 มิลลิลิตร พิสูจน์ความสะอาดนี้ได้ที่แคตตาล็อก Friday และแอปพลิเคชัน Friday